เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนฉายหนังที่ได้ถูกผีว่าจ้างให้ไปฉายหนังในสถานที่ลึกลับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน Relax DD จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ของอำเภอประจันตคามนะครับ โดยเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าตำนานผีจ้างหนังครับ เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดัง และได้รับการถ่ายทอดจากปากต่อปากมายาวนานพอสมควร โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอประจันตคาม เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในระหว่างที่การฉายหนังกลางแปลงยังคงเป็นความบันเทิงที่ได้รับความนิยมในชนบทไทย โดยตำนานนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนฉายหนังที่ได้ถูกผีว่าจ้างให้ไปฉายหนังในสถานที่ลึกลับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับและน่าขนลุก จุดเริ่มต้นของเรื่องก็คือ เรื่องเล่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อมีคณะฉายหนังกลางแปลงกลุ่มหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยคนฉายหนังประมาณ 2-3 คน ที่เดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อให้บริการฉายหนังให้กับชาวบ้านในช่วงเทศกาลหรือวันสำคัญสำคัญต่างๆ ขณะที่คณะฉายหนังกำลังพักผ่อนและเตรียมตัวอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในช่วงเย็นของวันหนึ่ง ก็ได้มีชายแปลกหน้ามาหาพวกเขาในลักษณะที่รีบร้อน ชายคนนั้นแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ และใบหน้าก็แปลกๆ ไม่เหมือนกับเป็นคนปกติทั่วไป เขาบอกว่าต้องการจ้างให้ไปฉายหนังในคืนนั้นทันทีเลย โดยบอกว่าเป็นงานใหญ่ และมีผู้คนจำนวนมากเข้าร่วม และต้องการความบันเทิงจากการฉายหนังของคณะฉายหนังคณะนี้ ชายคนนั้นเสนอค่าจ้างให้สูงมากเมื่อเทียบกับปกติ ทำให้หัวหน้าคณะฉายหนังเนี่ยตกลงที่จะรับงานทันที แม้ว่ามีความสงสัยในตัวตนของชายคนนั้นอยู่บ้าง แต่ก็เมื่อเห็นเงินค่าจ้างที่เสนอให้ ก็ทำให้ทุกคนลืมความกังวลไปหมด ชายแปลกหน้านั้นยังให้ค่าจ้างล่วงหน้าด้วยเงินจำนวนมาก แต่ก็มีความรู้สึกว่าเงินที่ให้มามันก็รู้สึกว่าเย็นผิดปกติ แต่หัวหน้าคณะก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรในเรื่องนี้มากมายนัก ในช่วงกลางคืน ขณะที่คณะฉายหนังเตรียมของเสร็จ ชายคนนั้นก็พาพวกเขาไปยังสถานที่ที่เขาจัดงานไว้ เขาพาเดินทางผ่านมาทางเปลี่ยวและแปลกตา จนกระทั่งมาถึงบริเวณวัด ซึ่งตั้งอยู่ในที่ห่างไกลจากหมู่บ้าน ไม่มีบ้านคนดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานแล้ว แต่ชายคนนั้นบอกว่า คนที่มาดูหนังจะมารวมตัวกันที่นี่ เมื่อถึงเวลาฉายหนัง คณะฉายหนังก็เริ่มติดตั้งอุปกรณ์ และเมื่อเริ่มฉายหนังก็สังเกตเห็นว่ามีคนเข้ามาร่วมมานั่งชมหนังกันมากมาย จนน่าประหลาดใจ คนเหล่าเนี้ยดูแล้วก็เหมือนกับอะไรอะสวมเสื้อผ้าโบราณดูแปลกตาและก็นั่งเงียบไม่พูดคุยกัน ในระหว่างที่หนังฉายอยู่ คณะฉายหนังเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง บางคนรู้สึกถึงความเย็นในอากาศที่ไม่ปกติ ผู้ชมหนังทุกคนก็ยังคงนั่งเงียบไม่หัวเราะหรือแสดงอารมณ์อะไรเลย ต่างจากปกติที่ผู้ชมมักจะพูดคุยและหัวเราะกันสนุกสนาน นอกจากนี้พวกเขายังได้ยินเสียงกระซิบ เสียงหัวเราะที่ไม่สามารถระบุต้นตอได้ บางคนในคณะฉายหนังก็เริ่มเห็นเงาลางๆเดินไปเดินมาบริเวณรอบๆ และบางคนก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองอยู่ หลังจากฉายหนังเสร็จ คณะฉายหนังรีบเก็บของและเตรียมตัวกลับ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจที่สุดก็คือ เมื่อหันหลังกลับไปดูที่ผู้ชมพบว่าไม่มีคนอยู่เลย ทุกอย่างเงียบสงบอย่างน่าขนลุก และเมื่อสำรวจดูรอบๆ พวกเขาก็พบว่าที่แห่งนี้เป็นวัดร้าง และก็ไม่มีคนอยู่เลย และไม่มีหลักฐานว่ามีใครเคยอยู่มาก่อนเลยที่ในที่นี้ เมื่อคณะฉายหนังกลับมาถึงหมู่บ้านในรุ่งเช้า พวกเขาเล่าเหตุการณ์ให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านก็ได้เล่าให้ฟังว่าวัดแห่งเนี้ยเป็นวัดร้างมานานมากแล้ว และมีตำนานเล่าขานกันว่ามีวิญญาณของคนที่เสียชีวิตจากโรคระบาดหรือสงครามในอดีต ยังคงวงเวียนอยู่ในบริเวณนี้ หลังจากกลับมาถึงบ้านและตรวจสอบเงินค่าจ้างล่วงหน้าที่ได้มาในคืนนั้น คณะฉายหนังพบว่า เหรียญเงินที่ได้รับกลับกลายเป็นใบไม้แห้ง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาทั้งหมดทำให้พวกเขาตระหนักได้ว่า พวกตนน่ะถูกผีมาจ้างนั่นเอง ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ของตำนานเรื่องเล่าผีจ้างหนังนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาเล่าต่อๆกันมานะครับ
ครับสุดท้ายทุกท่านอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไว้แจ้งเตือนสำหรับเรื่องเล่าที่เราจะเอามาลงใหม่กันด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับ